สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อม Power Amp รถยนต์ Class เอ บี ของ Audiomax ครับ อาการไฟไม่เข้าครับ เปิดไม่ติด เบื้องต้นก็มาวัด วัดโอห์มดูครับ ว่ามีอะไรช็อตไหม ตอนนี้ผมไม่ได้ป้อนไฟนะครับ ก็มาตั้งค่าโอห์ม วัด จะใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดนะครับ จะใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดนะครับ ถ้าเป็นมิเตอร์เข็มก็ตั้ง R คูณหนึ่งครับ ก็มาวัดขาสองขาสาม โดยมากจะเป็นภาคขยายเสียครับ วัดขาสองขาสาม ขา G ขา E ว่าช็อตไหมตกลงไม่ช็อตครับ ไม่ช็อต มาวัด มอสเฟตขาสองขาสามขาเดนขาซอส มิเตอร์ตัวนี้จะเป็นออโต้เหรอครับ ตัวนี้ขึ้นเป็นโวลต์ น่าจะมีไฟค้างอยู่ แต่ว่า มอสเฟตไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อต ตัวนี้เป็นไดโอด ไดโอดให้วัด ขาสองครับ ขาสองขาสามขาสองขาหนึ่งก็ไม่ช็อตครับ เดี๋ยวลองมาป้อนไฟดูครับ ป้อนไฟดูว่าไฟเข้าไหม ป้อนแล้ว หลอดจะไม่ติดนะครับ ป้อนแล้วหลอด หลอด power กับหลอด protect ไม่ติดทั้งคู่เลยครับ ไม่ติดทั้งคู่ ทั้งหลอด protect แล้วก็หลอด power ก็มาวัด วัดไฟ ที่ ไอ ซี ภาคจ่ายไฟ ไฟที่ป้อนจากแบตเตอรี่จะเข้าขานี้ครับ ขาสาม วัดได้ สิบสี่ครับ ตอนนี้ผมใช้ ผมใช้ เป็น เป็น power supply ป้อนแทนแบตเตอรี่ ขารีโมทก็ได้สิบสี่ ก็มาวัด ไอ ซี ที แอล สี่เก้าสี่ ไฟที่ป้อนไฟ B บวกก็จะป้อนเข้าขา เก้าสิบ สิบเอ็ด เข้าขา สิบสอง เพื่อป้อนไฟเลี้ยงให้ ไอ ซี ครับ ได้ สิบสามจุดสาม แล้วก็ สิบสาม เป็นไฟ Output Control มีครับ สิบสี่ ก็จะเป็น วี อาร์ อี เอฟ ก็เป็นไฟ Reference เป็นไฟ Reference มีครับ ได้ สี่จุดเก้า ขา สิบห้า ได้ สี่จุดเก้า มี สิบหก สิบหก ได้ศูนย์ ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ ขึ้นเป็น K โอห์ม ขาหนึ่ง มาดูขาหนึ่งขาสอง ได้หนึ่งจุดห้าขาหนึ่งได้หนึ่งจุดห้าขาสอง ได้สามจุดแปด ขาสองได้สามจุดแปด ขาหนึ่ง ขาหนึ่งขาสองจะเป็นพวก Error Amp นะครับ ขาสามขาสี่ ขาสาม ก็ได้ศูนย์ครับ ตัวนี้ขึ้นเป็นโอห์ม ขาสี่ ก็ ขึ้นเป็นศูนย์โอห์มเออขึ้นเป็นศูนย์โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็น feedback นะครับ ขาสามขาสี่จะเป็นสัญญาณ feedback ขาห้า ได้หนึ่งจุดสี่ ขาหก ขาหกได้ สามจุดหก ตัวนี้จะเป็น เป็นพันนะครับ เป็น oscillator สร้างความถี่ให้กับ ไอ ซี ขาเจ็ด ขาเจ็ดเป็น ground ขาแปด ได้ ศูนย์จุดเจ็ด ขาเก้า ก็ได้ศูนย์ ขาสิบก็จะเป็น พันป้อนให้ขา gate ของ MOSFET ก็ไม่ออกครับได้ศูนย์ ขาสิบเอ็ด ขาสิบเอ็ดได้ ศูนย์จุดเจ็ด แสดงว่า ไอ ซี ไม่ทำงานครับ เมื่อกี้ผมถอดไปถอดมาครับเช็คไปเช็คมา มันจะเป็น R ขาดครับ R ขา ขาแปด ขาแปดของ ไอ ซี ที แอล สี่เก้าสี่ จะเป็นไฟ บวก ไฟสิบ ไฟจากแบตเตอรี่ครับ ไฟจาก ขา B บวก มาป้อนให้ขาแปดขา สิบ เป็นไฟ B บวกป้อนให้ขาแปดกับขาสิบ ของ ไอ ซี ครับเพื่อ ป้อน ให้เป็นไฟ ไบอัส ให้ขาเกต ออกไปที่ขา เก้ากับขาสิบเอ็ด ป้อนเข้าขาเกต ของ MOSFET เป็นไฟ B บวกครับ ไฟ B บวก หายเนื่องจาก อาขาดครับพอดีตัวมันเล็กถอดไปถอดมา หล่นหายเลยครับ แต่ว่าที่ปริ้นจะเขียนไว้ครับ เป็นสิบโอห์ม เป็นสิบโอห์ม ที่เปลี่ยนที่ปริ้นเขียนไว้สิบโอห์มครับ พอดีโชคดีหน่อย ก็เชื่อมลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็เชื่อมขาอื่นด้วยครับ ชิ้นอาจจะหลวม เชื่อมให้หมดเลยครับ เราเปลี่ยน เปลี่ยน R สิบ โอห์มแล้วครับ ก็มาลองเครื่อง เปิด ไฟจาก power supply นะครับ แล้วก็มาวัดค่ากระแส กระแส ได้ หนึ่งร้อยมิลลิแอมป์ครับ หนึ่งร้อยสิบสามมิลลิแอมป์ ถือว่าปกติครับ ดูไฟตรงนี้ครับ ไฟ แอล อี ดี ไฟ power ติดปกติแล้วครับ ก็มาวัดแรงไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟบวกไฟลบนะครับ ไฟลบได้ ลบสามสิบโวลต์ ไฟบวก ได้สามสิบโวลต์ ไฟบวกลบก็จะป้อนให้ output กับทรานซิสเตอร์ output ลบสามสิบโวลต์ ขา C นะครับ ขา C ของทรานซิสเตอร์ output บวกลบสามสิบโวลต์ มาวัด bias ขาหนึ่งขาสาม ขา B ขา E มิเตอร์ตัวนี้จะวัด เป็น auto จะวัด bias ไม่ค่อยได้ครับ วัดแรงดัน bias ขาหนึ่งขาสาม ขา B ขา E ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิโวลต์ประมาณสองร้อยครับ ตัวนี้ก็เป็นลบ เป็นคนละเฟสนะครับ จะเป็นคู่ match ตัวนี้จะเป็นเฟสลบนะครับ ลบสองร้อยสิบเจ็ด ฝั่งนี้จะเป็นคู่หลังครับ สองร้อยสามสิบแปดมิลลิโวลต์ บวก สองร้อยสามสิบแปดมิลลิโวลต์ลบ ก็ถือว่าได้ครับ ฝั่งนี้จะเป็น คู่หน้าครับ คู่หน้าสองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ มิลลิโวลต์บวก คู่หน้า ตัวนี้ สองร้อยสามสิบแปดมิลลิโวลต์ ตัวนี้ก็เป็นสองร้อยสี่สิบมิลลิโวลต์ ตัวนี้ก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบมิลลิโวลต์ลบ ตัวนี้สวิตช์น่าจะปรับไปที่เบสครับ ก็เลยทำให้ bias ต่ำ โหโยกไม่ได้ครับ น่าจะสวิตช์ สวิตช์ สวิตช์ค่อนข้างเป็นสนิมครับ ข้างใน ก็ล้างได้ครับ ใช้โซเน็ก ล้างหน่อย ล้างสวิตช์ มันจะปรับได้ ประกอบเครื่องเสร็จเราก็มาป้อนไฟครับ มาวัดค่ากระแส ค่ากระแส วัดได้ ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ครับ ร้อยหกสิบเก้า ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์ ทีนี้ก็ มาวัดไฟภาคจ่ายไฟครับ วัดไฟขาหนึ่ง ตอนนี้เพื่อตอนนี้เครื่องปกตินะครับ วัดไฟขาหนึ่ง ได้หนึ่งจุดห้า ขาสอง ได้สามจุดแปดตัวนี้เป็น Error Amp ครับ ปกตินะครับตัวนี้ ขาสาม ได้ศูนย์ ขาสี่ ขาสี่ ก็ได้ศูนย์ครับ ตัวนี้ขึ้นเป็นโอห์มนะครับ ขาห้า ขาห้าได้หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้าครับ ขา หก ได้ สามจุดหก ตัวนี้จะเป็นพวก oscillator สร้างความถี่ ขาเจ็ดจะเป็น ground ขาแปด ขาแปดได้ สิบสามจุดสาม เป็นไฟบวกป้อนจาก ภาคจ่ายไฟครับ ตัวนี้ มาจากขารีโมทนะครับ จะป้อนเข้าขาแปด ป้อนไฟให้กับ bias ให้กับ output ขาเก้า ขาเก้า ขาเก้าก็จะได้วัด ขาเก้าก็จะวัดได้ ห้า โวลต์ครับ เป็นพันป้อนขา gate ของ MOSFET ภาค switching power supply ขาสิบ ขาสิบ ขาสิบก็ได้ห้า ห้าโวลต์ เป็นพัน พันเอา เอาพุทป้อนให้ ขา gate ของ MOSFET ครับ ขา gate ป้อนให้ขา gate ของ MOSFET ภาค switching ขาสิบเอ็ด ก็ได้ สิบสามจุดสาม ต่อที่เดียวกับขาแปดนะครับ ขาสิบสอง ก็ได้ สิบสามจุดสาม ขาสิบสาม ได้ สี่จุดเก้า เป็น output control ครับ ขาสิบสี่ เป็น วี อาร์ อี เอฟ ก็เป็น voltage reference ครับ ห้า โวลต์ ขาสิบห้า ขาสิบห้าเป็นพวก Error Amp ครับ สี่จุด เก้า ห้า โวลต์ ขาสิบหก ได้ศูนย์ ขาสิบหกได้ศูนย์โวลต์ เดี๋ยวมาวัดไฟ ป้อน ขา gate ตัวนี้จะเป็น gate ของ MOSFET ภาค switching ครับ ขาหนึ่ง ก็จะได้ สี่จุด สี่จุดแปด สี่จุดเก้า ก็จะได้เท่ากันทุกขาครับ สี่จุดเก้า ขา gate เท่ากันทุกขา ก็ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องครับ มาลองเครื่องครับ กระแสวัดได้ กระแสวัดได้หนึ่งร้อยสิบห้ามิลลิแอมป์ครับ ก็มาลองเครื่อง ครับ สรุปเครื่องนี้ อาการเปิดไม่ติด เกิดจาก R ขาดครับ อาร์ สิบ โอห์ม ป้อนขาแปด ไอ ซี ที แอล สี่เก้าสี่ เป็นไฟไบอัสป้อนให้ ขาเกตของมอสเฟตภาคจ่ายไฟครับ ขาดทำให้เกิดอาการเปิดไม่ติดครับ ครับขอบคุณครับที่รับชม